โครงสร้างการทำงานด้วยระบบ MGM ผมจะเข้า MGM MGM แล้วนะนะ MGM นะ MGM เนี่ยในอดีตเนี่ยผม ทำเป็นบันไดทั้งหมดหกขั้น แต่ปัจจุบันนี้หกขั้นนี่ทลายหมดละ เดี๋ยวนี้มีทั้งหมดถึงสิบขั้นละ นะครับ เรามารู้แค่หกขั้นก่อน นะครับนะนะ วันนี้ถ้าคุณฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วคุณพอใจคุณสมัครเป็นสมาชิกเลย พอคุณสมัครเป็นสมาชิกเราถือคุณเป็น member เราให้ให้คุณเป็นสมาชิกเราไม่บังคับยอดคุณ นะ คุณจะซื้อในวงเงินเท่าไหร่ก็ได้ ร้อยส่วนลดคุณเนี่ย ในฐานะที่คุณเป็นสมาชิกเราร้อยส่วนลดคุณสมมติว่าผมสมมติว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นร้อยส่วนลดคุณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณเคยจ่ายเบี้ย สองหมื่น มาเป็นสมาชิกเรา นะ คุณจ่ายเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คุณถูกกว่าแน่นอนไปบอกต่อไหม คุณไม่บอกเพื่อนคุณที่จ่ายเบี้ยเหมือนเหมือนคุณเมื่อคุณสองหมื่นแล้วค่าสมัครเป็นสมาชิกผมนะ สมาชิกผม เท่ากับซื้อ PA นะในวงเงินสองร้อยห้าสิบบาทมี PA ถึง สองแสน ก็เป็นสมาชิกผมละ เพราะฉะนั้นคุณแนะนำเพื่อนมาเป็นสมาชิกคุณนะมันมามาเป็นสมาชิกนะ โดยผ่านคุณ ถ้าคุณได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับเพื่อนเพราะเพื่อนคุณ จ่ายเบี้ยสองแสนจ่ายเบี้ยสองหมื่น คุณได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ละสองร้อยละ นะ ซึ่งถ้าคุณมีบัตรในหน้าผมก็โอนคืนคืนไปเลยครับนะครับอ่ะ หลังจากนั้นคุณเชื่อธุรกิจนี้มีรายได้ที่ดี คุณไปสอบบัตรนายหน้านะครับทันทีที่คุณสอบบัตรนายหน้าได้คุณเป็น เป็นระดับห้าเลย หัวหน้าขยายงาน เพราะฉะนั้นคุณถูกต้องตามกฎหมายเลยคุณมีบัตรนายหน้าแล้วนะ ผมไม่ถ้าเกิดคุณซื้อผมให้ส่วนลดคุณนะเดิมที ให้สิบสองสมมตินะนะ พอมีบัตรนายหน้าแล้วผมให้คุณอีกบวกอีกสาม อ่ะ พอคุณมีบัตรนายหน้าแล้วคุณชวนเพื่อนคุณ นะมาเป็นสมาชิกผมเพื่อนคุณเป็นแบบหกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณกินค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกทั้งค่าตำแหน่งอีกสามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนคุณจ่ายเบี้ยสองหมื่น คุณได้สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ถ้าคุณได้แปดร้อย พอคุณขึ้นระดับห้าหัวหน้าขยายงานละ คุณจะขายยังไงก็ได้นะฮะด้วยตัวคุณเอง หรือคุณไม่ขายเลยนะนะใต้ล่างที่เป็นสมาชิกที่เป็นเพื่อนคุณที่เป็นแบบหกขาย ภายในสามเดือน ให้ได้เบี้ยสามแสน ให้ได้เบี้ยสามแสนนะ คุณปรับเป็นระดับสี่ เพราะฉะนั้นพอคุณปรับเป็นระดับสี่เนี่ยคุณก็ได้ค่าตำแหน่ง สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ระดับสี่ปุ๊บเนี่ยนะนะ เพื่อนคุณที่เป็นระดับหก ถ้าเขาขายคุณได้ค่าตำแหน่ง สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดนะเป็นลูกทีมที่ติดตัวคุณคุณได้อีกหนึ่งเป็นห้า เพราะฉะนั้น นะในสามเดือนเนี่ยนะหลายๆคนเนี่ยทำแค่เดือนเดียวขึ้นละก็มีเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้น คุณอยู่ระดับสี่คุณจะขายคนเดียวให้ได้เก้าแสนภายในสามเดือนหรือคุณไม่ขายไม่ได้บาทหนึ่ง ใต้ล่างอ่าอ่าที่เป็นลูกทีมคุณเนี่ยนะว่าเป็นลูกทีมคุณหลานทีมคุณเหลนทีมคุณเนี่ยขายเนี่ย นะให้ได้เก้าแสนก็จะดันคุณขึ้นเป็นระดับสามเลย ระดับสามคุณคิดค่าตำแหน่งนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีระดับหก ขายประกันไปจ่ายเบี้ยสองหมื่นคุณได้หกเปอร์เซ็นต์ คุณได้พันสองอ่ะคุณอยู่ดีๆอยู่นอนอยู่ที่บ้านคุณได้พันสองอ่ะ แล้วปีหน้าเพื่อนคุณต่ออายุก็ได้ไปพันสองอ่ะ รายเดียวนะ แล้วถ้าเป็นสิบรายเป็นร้อยรายล่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะขายคนเดียวนะครับ ภายในสามเดือนให้ได้สองล้านเจ็ดหรือคุณไม่ขายเลยไม่ได้บาทหนึ่งใต้ล่างขายนะใต้ล่างขาย ให้ได้สองล้านเจ็ดก็จะดันคุณขึ้นเป็นระดับสอง คุณกินค่าค่าตำแหน่ง ห้าจุดห้า ละ นะหรือระดับหนึ่งด้วยวงเงินหกล้านภายในสามเดือน โครงสร้างนี้ผมเขียนมาเนี่ยนะเชื่อว่าคิดกันเป็นสิบปีเลย แล้วก็ไม่เหมือนโครงสร้าง MGM ที่ไหนเลย ไม่เหมือนโครงสร้างของ เอ็ม แอล เอ็ม เลย นะ ระบบผมขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่มีลดไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่มีลดตำแหน่งคุณ เพราะผมมองว่าโอกาสที่จะ เอ่อเอ่อที่จะลดตำแหน่งคุณมันน้อยอ่ะเพราะประกันรถยนต์ลูกค้าซื้อแล้วต้องซื้อต่อเนื่อง สมมติคุณเคยนะอ่ะนะคุณ คุณขึ้นระดับสามด้วยเบี้ยเก้าแสน เดือนต่อไปเนี่ยคุณขายได้แค่แสนเดียว คุณจะถูกลดตำแหน่งลงระดับสี่ไหมไม่ลดครับ แล้วก็ยังให้คุณเป็นระดับสามนะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งคือขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลด และนี่คือข้อดีของเราเลย แล้วตอนนี้เรามีนะระดับหนึ่งบวกบวกบวกถึงบวกสามบวกแล้ว ซึ่งเขาต้องทำเบี้ยนะนะ นะสิบสองล้าน ก็คือภายในสามเดือนนะคือหนึ่งบวกยี่สิบสี่ล้าน นะก็คือ เอ่อสองบวก นะ สี่แปดล้านก็คือสามบวก ถ้าสี่แปดล้านเนี่ยเบี้ย เดือนสิบหกล้านตอนนี้มีมีคนทำได้เดือนยี่สิบกว่าล้านนะ เป้าหมายคือสี่บวกต้องมีเบี้ยหนึ่งร้อยล้านภายในสามเดือนเดือนสามสิบกว่าล้าน ผมก็เชื่อได้ว่าอีกไม่นานมีคนทลายแน่นอนถึงหนึ่งบวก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 คือบวกสี่บวกเลยครับ โครงสร้างการจ่ายค่าแนะนำ ผมเชื่อได้ว่าถ้าคุณอยู่ในอาชีพนี้ทำจริงๆจังๆเนี่ย ไม่น่าเกินหนึ่งปีหรอก คุณขึ้นเป็นแบบแบบแบบหนึ่งนะระดับหนึ่งแน่นอนเลย ระดับหนึ่งนี่นะ จากสถิติเนี่ยมีคนที่ติดตัวคุณเป็นร้อย ผมยกตัวอย่างแค่หกคนแล้วกันนะระดับสอง สาม สี่ ห้าและหก ผมยกตัวอย่างเลยนะแค่เป็นลูกทีมสักเก้าคนแต่จริงๆแล้วคุณมีลูกทีมเป็นร้อยนะยกตัวอย่างสักเก้าคน มีคุณสองคุณสามคุณสี่คุณห้าและคุณหกเป็นลูกทีมที่คุณแนะนำติดตัว เพราะฉะนั้นคุณจะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตของคนกลุ่มนี้เลย นะฮะของคนกลุ่มนี้เลย คุณสองคุณสามคุณสี่คุณห้าและคุณหก เขาขายเมื่อไหร่ นะคุณได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตเขาเลย อันนี้แค่เก้าคนนะอ่ะคุณสองนะมีลูกทีมและลูกทีมในกลุ่มนี้ของที่สองหามาเนี่ยอาจจะเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกผมผมไม่รู้ ผมจำคุณสองอย่างเดียวเพราะถือว่าคุณสองเป็นลูกทีมโดยตรง กับคุณหนึ่ง ลูกทีมคุณสองทั้งหมดถ้าเกิดขายแล้วนะ รวมทั้งคุณสองด้วย นะต้องจ่ายค่าทีมงานห้าคุณหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ทั้งองค์กรเลยนะ คุณสามล่ะเหมือนกัน คุณสามทั้งองค์กรเลย จะต้องจ่ายคุณหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าตำแหน่งหรือเราค่าทีมงาน คุณสี่ล่ะครับ คุณสี่ทั้งทีมงานเลยนะครับรวมทั้งตัวคุณสี่ด้วยต้องจ่ายค่าทีมงานให้คุณหนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ คุณห้า ทั้งทีมงานจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ คุณหกจ่าย หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้แค่เก้าคนนะ แต่ความจริงมีมีมีเป็นร้อยติดติดตัวมา เอาแค่เก้าคน แตกไปเป็นร้อยคนเป็นไปได้ไหม เป็นพันคนล่ะ เป็นหมื่นคนล่ะ ปัจจุบันนี้มีแล้วนะหมื่นหมื่นกว่าคนนะ จากคนคนเดียวแตกไปหมื่นกว่าคน เป็นแสนล่ะ เป็นล้านล่ะเป็นไปได้เสมอ เพราะหน้าที่คุณ คือหาคนติดตัว เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยอ่ะโอเคนะครับ การดึงสายงาน คุณ คุณคือคุณหนึ่งสมมุตินะ คุณอาจจะมีลูกทีมสักร้อยคนสองร้อยคนผมไม่รู้ที่ติดตัวนะครับนะเพราะฉะนั้น คุณหนึ่ง มีคุณสี่อาจจะมีสองมีสามเนี่ยผมอาจจะละเอียดเกินไป เพราะฉะนั้นคุณหนึ่งมีลูกทีมคุณสี่สักหนึ่งคนนะเพราะฉะนั้น สี่ขายทั้งองค์กรจะต้องจ่ายคุณหนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ คุณสี่คนนี้ ก็จะมีลูกทีมเป็นระดับหกสองคน เพราะฉะนั้นสี่กับหกต่างกันอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าหนึ่ง มีลูกทีมเป็นระดับหก ก็จะกินผลต่าง หกเปอร์เซ็นต์ แต่บังเอิญมีสี่มาคั่น เพราะฉะนั้นก็เลยต้องจ่ายสี่นะจะจ่ายคุณสี่นะ สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวคุณหนึ่งก็กินคุณสี่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ คุณสี่มีหกอยู่สองคน หกคนขวาสอบบัตรในหน้าได้ปุ๊บก็ปรับเป็นแบบห้า เดิมทีเคยกินอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็กินเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งองค์กร นะกินแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณห้าคนนี้ก็มาจากคุณหก มียอดขายทั้งองค์กร เกิน สามแสน ก็มาเป็นมาปรับเป็นคุณสี่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตำแหน่งเท่ากัน นะผลงานจะถูกยกออกมาเลย นะ คุณสี่คนนี้กินเฉพาะค่าแนะนำคุณสี่ ฝั่งขวานี้ได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ค่าตำแหน่งกินไม่ได้นะเพราะว่าถือว่าตำแหน่งเท่ากันละแล้วกลุ่มนี้ไปไหนอ่ะกลุ่มนี้ไปขึ้นกับ upline เป็นสามเป็นสองหรือเป็นหนึ่งก็ได้ในเมื่อไม่มีสามเป็นสองก็ต้องขึ้นกันหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเสนอแยกไปเลย นะเสนอหยุดจ่ายค่าทีมงานและสายงานจะถูกแยกออกไปเลย แล้วกลุ่มนี้อยู่ไหนกลุ่มนี้นะนะ ไปอยู่กับนะ upline ที่หนึ่งที่เหนือกว่าซึ่งตรงนี้ไม่มีสามมีสองก็ขึ้นหนึ่ง นะสองสองเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นคุณหนึ่งได้มาละ คุณสี่ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งสายงานเอง กลุ่มนี้ไม่รับผลงานแล้วนะ งั้นกลุ่มนี้คุณสี่ไม่มีรายได้เป็นค่าทีมงานละยกเว้นสี่ท่านนี้ที่เป็นลูกทีมถ้าคนนี้ขายก็ได้ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณสี่คนนี้ก็ต้องสร้างองค์กรให้มากขึ้น สร้างทีมงานใต้ล่างอีกสักสมมติอีกสักห้าคนสิบคน แล้วมีเบี้ยนะนะนะ ต้องมีเบี้ยเกินสามแสนขึ้นไปนะ พอมีเบี้ย นะ เก้าแสน ทั้งองค์กรนะ ภายในสามเดือนเก้าแสนปุ๊บขึ้นเป็นระดับสามเลย ทันทีที่คุณสี่มียอดเก้าแสนขึ้นเป็นแบบสามปุ๊บเนี่ยนะ องค์กรนี้จะถูกคุณนะถูกคุณสี่ดึงกลับมาทั้งองค์กรเลย นี่ข้อดีใครขยันได้ไปเลยนะเพราะฉะนั้นจะถูกดึงกลับมานะทั้งหมดเลยเพราะตอนนี้คุณสี่ขึ้นเป็นเป็นแบบสามแล้วด้วยยอดเงินทั้งองค์กรเก้าแสนบาท ตรงนี้ก็ถูกดึงกลับมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะจ่ายให้กับให้กับคุณสาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทั้งองค์กรนะ สามคนนี้เข้ามาจากคุณสี่ที่ที่ทำงาน สร้างทีมงานใหม่ขึ้นมา เราเรียกว่าดึงสายงาน นะโอกาสที่จะถูกแยกสายงานก็มีโอกาสที่จะถูกดึงกลับมาก็มี สินค้าดีราคาถูก แนะนำต่อนี่คือธุรกิจ เพราะฉะนั้นผมมีทั้งหมดหกระดับ แต่จริงๆตอนนี้ผมมีสิบระดับแล้วนะเอาเราศึกษาแค่หกก่อนนะครับนะ เพราะผมเสือคุณเห็นว่าใครขึ้นเป็นแบบหนึ่งนะระดับระดับ บี วี บี วี และ Vice President นะ ใครขึ้นเป็นแบบหนึ่งนะ ก็จะกินผลต่างนะ ของแบบหก หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่ะ ใครขึ้นระดับหนึ่ง กินระดับหก หกเปอร์เซ็นต์ ใครขึ้นระดับสองนะกินผลต่าง ห้าจุดห้า ใครขึ้นระดับสามกินผลต่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับหกนะเราเรียกระดับหกนะ ใครขึ้นระดับสี่กินผลต่าง สี่เปอร์เซ็นต์ ใครขึ้นระดับห้ากินผลต่าง สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งตรงนี้ออกมาตายตัวหมดเลยครับ นะ ต่างกันตรงระดับหก ซึ่งแต่ละบริษัทจ่ายบางบริษัทก็จ่ายสิบเอ็ดบางบริษัทก็จ่ายสิบบางบริษัทก็จ่ายสิบห้าแล้วแต่ ยังไงก็จ่ายอยู่ที่นะ พื้นฐานระดับหกไม่แน่นอน แล้วแต่บริษัทแล้วแต่บริษัท บางบริษัทก็จ่ายแปดจ่ายสิบจ่ายสิบสองแต่ระดับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะจ่ายเท่ากันหมดเลยครับ นะจ่ายเท่ากันหมดเลย ผมยกตัวอย่างนะนะรายได้จากการขยายเครือข่าย ผมสมมติว่าคุณเป็นคุณเป็นนายนายกแล้วกัน นายกสมัครวันแรกเป็นแบบหก นะซื้อใช้ซื้อใช้ รายส่วนลดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ สมมติว่า นายก ซื้อประเภทสามบวก นะ ลงพรบด้วยเบี้ย หกพันหกร้อย นายกจ่าย หกพันหกร้อย หรือเปล่าเปล่า นายกมีส่วนลดไปพรบก็มีพรบก็มีส่วนลดส่วนหนึ่งนะส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะนายกอาจจะจ่ายเหลือแค่หก ห้าพันกว่าหรือ หกพัน นั่นเอง นายก ได้รับส่วนลดที่ถูกกว่านายกก็บอกต่อบอก A กับ B เพราะฉะนั้น A กับ B มีความคิดเหมือนนายกเลย ก็ซื้อเบี้ย หกพันหกร้อย กัน เพราะฉะนั้น A กับ B ซื้อประกันตัวเอง กได้อะไรก็ได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก A และ B หลังจากนั้นนายกคิดว่าเออธุรกิจนี้ดีนี่นะ ก็สอบเป็นบัตรนายหน้า พอสอบเป็นบัตรนายหน้าปุ๊บเนี่ยนายกขึ้นเป็นแบบห้า เพราะนายกสร้างทีมงานกี่คนก็ได้แบบนะเป็นร้อยเป็นพันเลย ผมยกตัวอย่างแค่สองคนก่อนนะ A และ B A ก็ไปสร้างหนึ่งและสอง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นหนึ่งกับสองเป็นลูกทีม A ค่าแนะนำกไม่ได้ ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะ A เพราะหนึ่งกับสอง ไม่ได้แนะนำโดยนายก A เป็นคนแนะนำเพราะฉะนั้นค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นของ A สามและสี่ก็ได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะจากสามและสี่ก็คือ B ได้ ส่วนนายกล่ะนายกกิน สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งองค์กรเลยทั้งองค์กรเลย ถ้าเป็นรูปนี้แหละ เป็นรูปนี้แหละ และรูปนี้แหละ แค่สองคนนะฮะ นะกิน สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย แล้วกิน A กับ B อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าแนะนำ แล้วจริงๆแล้วคุณคุณสมัครคุณ ชักชวนแค่สองคนเหรอ มีคนชักชวนตอนนี้เนี่ยนะสูงสุดเกือบพันคนน่ะ องค์กรก็แตกออกมาเป็นหมื่นกว่าคนเลย เขามีรายได้เกือบครึ่งล้านอ่ะ ต่อเดือนนะต่อเดือน แล้วสิ่งที่ผมบอกว่ามีรายได้เป็นแสนต่อเดือนอ่ะ ผิดตรงไหนล่ะ ตอนนี้ระดับแสนขึ้นไปเนี่ยมีเป็นสี่สิบคนนะ ซึ่งคิดว่าถ้าธุรกิจตรงนี้เดินต่อไปอีกสักสามหรือสี่ปีเนี่ย จะมีสมาชิกบางท่านมีรายได้เป็นล้านต่อเดือนครับไม่ใช่แสนครับ รายได้จากการขยายเครือข่ายสินค้าดีราคาถูกแนะนำต่อ สมมติว่ามีชั้นโครงสร้างหนึ่งแนะนำหนึ่งเป็นสองเบี้ยประกัน หกพันหกร้อย สมมติว่าคุณหนึ่ง ซื้อประกันตัวเองประเภทสามบวกรวมพรบ หกพันหกร้อย หนึ่งคนนะ ไม่สามารถเป็นระบบ MGM ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องชักชวน คุณหนึ่งชักชวนหนึ่งก็เป็นสองใช่ไหมฮะ ชักชวนอีกหนึ่งเป็นสอง เพราะฉะนั้นเบี้ย หกพันหกร้อย สองคนก็เป็นหมื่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 นสามกว่าใช่ไหม ถ้าเกิดมีบัตรในหน้าได้ได้สัก สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สามร้อยกว่าบาทใช่ไหม ตอนนี้มีสองคนละ สองคนก็ไปชักชวนสองคนเนี่ยก็เป็นสี่ นะ ถ้าเกิดโครงสร้างนี้แค่สิบชั้นล่ะ อาจจะใช้เวลาปีหนึ่ง หรือสองปี แล้วมันแตกออกมาเป็นรูปนี้ เท่ากับคุณหนึ่งบอกหนึ่งเป็นสองเป็นสี่เป็นแปดเนี่ย คุณใช้เวลาแค่สิบสิบชั้นนั่นเองอ่ะ คุณมีสมาชิก หนึ่งพันยี่สิบสี่ คนอ่ะ เบี้ยคนละ หกพันหกร้อย คุณมีสมาชิกคุณมีเบี้ยนะต่อเดือนหกล้านกว่าบาท ได้ได้จาก สามเปอร์เซ็นต์ คุณได้สอง สองแสนกว่าบาท ปีนึงปีหนึ่งก็นะปีนึงก็สองล้านสี่อ่ะ สองปีก็เกือบห้าล้านละ มันถึงสามปี เพราะฉะนั้นได้ได้สามปีห้าล้านตัวนี้ก็แค่สองปีใช่ไหมล่ะ ธุรกิจประกันภัยรถยนต์เนี่ยมีข้อเด่นอยู่ห้าอย่างเลย หนึ่งเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุน คุณสมัครเป็นสมาชิกผมปุ๊บเนี่ยนะ คุณสามารถชักชวนคนเข้าเข้ามาเป็นสมาชิกต่อจากคุณได้เลย คุณไปสอบบัตรในหน้ามันถูกต้องตามกฎหมาย นะอ่ะ ไม่มีหนี้ศูนย์ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะซื้อประกันภัยต้องจ่ายเบี้ยก่อน ไม่มีหนี้ศูนย์ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่มีคำว่าตุนของ นะครับ เพราะประกันเราไม่รู้ว่าลูกค้าหมดวันไหนลูกค้าไปประเภทไหนนะ แล้ววิเศษสุดคือพรบกฎหมายบังคับด้วย ใครที่มีรถต้องซื้อประกันแน่นอนอ่ะ ไม่ซื้อตำรวจจับไม่ซื้อต่อทะเบียนไม่ได้ ค่าคอมเราได้ทุกปี ไม่ต้องไม่ต้องเหลือเยอะนะเหลือแค่สองเปอร์เซ็นต์ก็ก็ ก็รวยกันเป็นล้านละ ทุกวันนี้ผมก็เหลือสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น มีธุรกิจอะไรที่มีข้อเด่นห้าอย่างไม่มีอ่ะ นะไม่ต้องลงทุนไม่มีหนี้ศูนย์ไม่ต้องสต็อกสินค้ากฎหมายบังคับ ได้คอมกินตลอดชาติ นี่คือธุรกิจผม นะครับ